สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับปลานะคะ ค่ะ วันนี้ก็ยังคงพามาชมไม้มงคลค่ะ ต้นไม้ที่ปลูกรอบๆบ้านค่ะ ก่อนอื่นเลยปลาฝากกดติดตามสำหรับเพื่อนใหม่หรือใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปลาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะ ค่ะก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ต้นนี้เป็นไม้มงคลนะคะ นั่นก็คือ กวักด่าง แสยกด่าง หรือนกน้อยตัวพันธุ์โบราณนะคะ พอดีว่าออกดอกอยู่พอดีและดอกล็อตนี้เป็นดอกชุดสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็เริ่มใกล้เหี่ยวแล้วเริ่มใกล้จะโรยแล้วนะคะ ที่เขาเรียกนกน้อยเช่นกันก็เพราะว่าดอกเขาเหมือนนกนั่นเองนะคะ เห็นไหม ดอกเขามีความน่ารักนะคะ ดอกเขาจะพันนี้ดอกจะเป็นไซส์เล็กนิดนึงนะคะ ดอกสีชมพูขีบขาว มีปลายแหลมๆยื่นออกไปนะคะ น่ารักมากเลย ส่วนใบเขาจะเป็นด่างขาวเขียว ถ้าใบอ่อนเนี่ยจะเป็นด่างเขียวเหลืองและก็ไล่ๆมาเป็นเขียวขาวนะคะ สีของใบขึ้นอยู่กับอากาศแสงแดดที่เราปลูกนะคะ ถ้าปลูกที่ร่มเขาก็จะเป็นขาวเขียวซะส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ค่อยใบจะไม่ค่อยแดง เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างถ้าปลูกกลางแดดใบเขาจะเป็นสีแดงนะคะ นี่ มันไม่ใช่แดงนะคะ จริงๆแล้วเป็นชมพู ขาวชมพูนะคะ แต่ทีนี้ตอนนี้ยังเช้ามากอยู่ เพิ่งจะ8โมงกว่าๆเป็นแดดเช้านะคะ ก็เลยสะท้อนสีเลยดูเข้มนะคะ จริงๆแล้วเป็นขาวชมพูนะ เนี่ยค่ะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แค่เลี้ยงดูใบเนี่ย ใบเขาก็สวยงามแล้วนะคะ ดูแลง่าย ไม่ยุ่งยากเลย และที่สังเกตมานะคะ ไม่มีโรคแมลงนะ ถ้าจะมีก็คือโรคเนี้ยค่ะ ปาไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรนะคะ แต่ว่าก็ปาก็ไม่เคยมาฉีดยาหรืออะไรนะ เพราะว่าปล่อยๆไปเขาก็หายไปเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลามทั้งต้นอะไรมากมายใช่ไหม ก็เลยไม่เป็นไร เพราะว่าเขาไม่ได้ทำลายต้นไม้อะไรเราสักเท่าไหร่ค่ะ เจ้าไม้มงคลตัวนี้แสยกด่างเนี่ยนะคะ หรือนกน้อยด่าง นกน้อยนำโชค เป็นนกน้อยพันธุ์โบราณนะ ร้านค้า เขาจะนิยมปลูกใส่กระถางตั้งไว้หน้าร้านตัวเองนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อว่าจะทำให้ทำมาค้าขายดี ถ้าปลูกที่บ้านก็มีความเชื่อว่า จะนำโชคลาภมาให้เรานั่นเองนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่ออกดอกเนี่ย คนจะยิ่งบอกว่าโอ้ยโชคดีแล้วอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเขามีฤดูการออกดอกนะ นั่นก็คือ ช่วงปลายฤดูหนาวก่อนที่จะเข้าฤดูร้อนนั่นเองนะคะ ช่วงนั้นจะออกดอกเยอะ นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราบำรุงสักหน่อยนะคะ ปลาเนี่ยปลารดน้ำอย่างเดียวไม่เคยบำรุงอะไรเลยนะ ถ้าเราบำรุงด้วยฮอร์โมนไข่ ลดด้วยฮอร์โมนไข่อย่างสม่ำเสมอ ดอกเขาก็จะเยอะค่ะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้ดอก มาเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะคะ แค่ตัดกิ่งปักชำเท่านั้นเอง เขาจะมีถ้าเกิดว่าใบหักกิ่งหักเนี่ยค่ะ หรือตัดกิ่งออกมาเนี่ยเขาจะมีน้ำยางสีขาวๆนะคะ สีขาวขุ่นๆนะคะ อันนั้นถ้าบางคนที่แพ้ยางต้นไม้ก็ระวังนิดนึงใส่ถุงมือกันไว้ก็ดีค่ะ แต่ปาเองปาเคยโดนไม่เป็นไรนะคะ ไม่แพ้ ค่ะก็ ส่วนวิธีการขยายพันธุ์ปาเคยทำคลิปไว้แล้วไปตามย้อนดูได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ คลิป พามาชมไม้มงคลนะคะ ไม้นำโชค ไม้ให้โชค ไม้ใบลาย ใบด่างสวยๆ แสยกด่าง กวักนกน้อยพันธุ์โบราณนะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หากมีสิ่งใดแนะนำก็มาคอมเมนต์กันได้พูดคุยกันได้ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ